ไปใส่ปี๊บแบบเนี้ย มันจะใส่ไม่พอ
ข้างในอะพี่มันจะเป็นอลูมิเนียมแบบนี้เลยพี่ก็อาจจะมีน้ำแบบซึมเข้าด้านในครับพี่
อ่า อ่า อืม โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านที่ผมมา ติดปี๊บนะ จริงๆแล้วชื่อร้านอ่ะเขาชื่อว่า Backbone Custom นะ
ได้ทุกปีครับพี่ได้ครับได้ครับได้ได้ทุกปีอยู่แล้ว
เป็นร้านที่เขาจำหน่าย ปี๊บแล้วก็กล่องหลังนะปี๊บข้างรถหลายรุ่นมากเลยนะคุณผู้ชม ถ้าเข้าไปดูในเพจเขานะ แต่ว่าวันนี้ผมก็เอา ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ มา
ไม่มีคู่มือนะครับพี่
ติด กล่องหลังแล้วก็ปี๊บข้าง
แต่ว่าแร็กเองมันตรงถูกยึดอยู่แล้วครับพี่
นะประมาณหมื่นปลายๆ
ติดตั้งไม่ยากครับถ้ามีคนช่วยร่วมมือช่วยจับหน่อยครับพี่
พร้อมแหลก ผมเลือก กล่องหลังที่ ใหญ่สุด เพราะว่า
ใช่
มันใส่กระเป๋ากล้องผมได้ แล้วถ้าเกิดแบบถ่ายรูปอย่างเดียวอะไรเงี้ย คือผมสามารถเอากระเป๋ากล้องของผมเนี่ยใส่ ไปในกล่องหลังได้เลยนะ ผมก็เลยเลือกกล่องหลังที่มันใหญ่ไว้ก่อนนะครับ ใหญ่สุดไว้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู
ใหญ่สุดใหญ่สุดในที่ที่จะเปิดกล่องข้างได้อยู่ครับพี่เพราะว่าถ้าเป็นหกสิบห้าเนี่ยอาจจะต้องมีการสไลด์กล่องบนออก
การติดตั้ง อ๋อ อ๋อ
แล้วก็ถึงจะเปิดกล่องข้างถึงฝากล่องข้างได้ครับ
โอ้ ยากยาก
ห้าสิบห้าเนี่ยอาจจะแค่เบี่ยงฝากล่องแล้วก็เปิดได้เลย
อืม อันนี้กระเป๋ากล้องของผม มันใหญ่นะ ใหญ่มาก ถ้าไปใส่ปี๊บแบบเนี้ยไซส์เนี้ยที่เขาใส่กันทั่วไปนะครับ มันจะใส่ไม่พอ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมมีงานถ่ายที่เป็นงานเล็กๆอย่างเงี้ย ผมก็ต้องใส่ปี๊บข้างไปแล้วใช่ไหม ก็ผมก็เลยเลือกกล่องหลังที่มัน ใบใหญ่ไว้ก่อนดีกว่า อันนี้สรุปกล่องหลังของผมมันขนาดกี่ลิตรนะพี่
ห้าสิบห้าลิตรครับ
ห้าสิบห้าลิตรใส่กระเป๋าของ
ใช่ครับ
พี จี วาย Tech นะ กระเป๋ากล้องไซส์ใหญ่อันเนี้ยฮะ ก็ใส่กล่องหลังใบใหญ่ไปเลย จบๆ เผื่อแบบนี้ถ่ายเล่นแถวบ้านเราจะได้ไม่ต้องใส่กล่องข้างไป เดี๋ยวเราจะมาทดสอบขากลับกันนะครับ ว่าอัตราการกินน้ำมันมันจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่า แต่ผมว่าเพิ่มอยู่แล้วแหละ เพราะมันเพิ่มน้ำหนักนะ อันนี้ใช้เวลาติดตั้งนานไหมพี่
สักสักครึ่งชั่วโมงครับพี่
ประมาณครึ่งชั่วโมงนะ ปัญหาการใช้งานที่ลูกค้าเคยเจอเคยมีบ้างไหมพี่ ไม่ค่อยมี
ยังไม่ค่อยนะพี่ส่วนมากล้มแปะเองอ่ะกล่องก็ไม่ได้บิดผิดรูปอะพี่ปกติครับ
อ๋อ อืม นอกจากลูกค้าไปขี่ล้มแปะเองอะไรเองเงี้ยเนาะ
นอกจากจะแบบว่า นอกจากจะแบบล้มด้วยความเร็วอะพี่อันเนี้ย
ครับ สุดวิสัยแล้วอันนั้นอ่ะ
ใช่พี่อันนั้นแบบพังแน่นอนนะพี่
อ๋อโอเค
กล่องบุบแน่นอนเพราะกล่องมันจะ อย่างเงี้ยพี่พอเวลา ข้างในอะพี่มันจะเป็นอลูมิเนียมแบบนี้เลยพี่
อ่า อืม
ถ้าถ้าเป็นรอยหรือว่า
แต่สีนี้ก็คือพ่นสีเฉยๆนะ
ใช่ครับสีเป็น powder coat พ่นทับครับพี่
อ๋อ
ถ้าถ้ามันล้มมันบุบอะพี่มันไม่คืนตัวเลยครับพี่เนี่ยอย่างเงี้ย
อืม
ก็ต้องแบบเปลี่ยนอะไหล่กันไปครับพี่ทางผมรับ
ครับครับ อ๋อโอเค
support อยู่แล้วครับ
จุดเด่นของร้านพี่ไอ้พวกปี๊บกับกล่องนี่คืออะไรพี่ น้ำหนักเบาดีไซน์สวยราคาถูก
ของผมอะพี่ ราคาพี่ผมว่าตอนเนี้ยราคาก็ใกล้เคียงกันนะพี่
อ๋อ
นอกจากจะแบบที่มีราคาต่ำในตลาดอะ จะไงรบกวนถามเขาเรื่องอะไหล่ที่เขา support ด้วยดีกว่าครับพี่
อื ม
อืมเพราะว่าบางทีอะ
หมายถึงพวกกุญแจพวกอะไรพวกเนี้ยเหรอพี่หลายๆอย่างพวกอะไหล่พวกเนี้ยเหรอ
พี่ๆหลายคน กุญแจอะไหล่ใช่ครับพี่ทั้งอะไหล่รอบๆเนี่ยถ้ามีกล่องเสียหายอะไรขึ้นมาเนี่ยพี่การการเคลมหรือว่าอะไรเนี่ยเขาเขาเขากำหนดไว้แค่ไหนครับพี่ประมาณนี้ใช่
อ่าอ่า อ่า อ๋อโอเคแต่ถ้าเกิดผมเอาไปใช้งานกุญแจหายหรือว่าทำหักเงี้ยมีอะไรเปลี่ยน
ครับ ครับ ใช่ครับพี่กุญแจเนี่ยอาจจะอาจจะแบบว่าหามาให้ได้ครับพี่ใช่ประมาณนี้ครับ
อืมโอเค
พวกขอบขอบอะไรพวกเนี้ย
ครับ
ถ้าล้มแล้วมัน
เป็นรอยเราอยากเปลี่ยน
พอล้มอะพี่ส่วนมากมันจะเป็นแบบเป็นขูดขูดถลอกถลอกไปพี่แล้วก็ถ้าอยากจะเปลี่ยนก็ยิง
ถลอกมั่งบูดอ่าอ่า
rivet ออกแล้วก็กลับเข้าไปครับพี่ประมาณ
อ๋อโอเคโอเคเข้าใจละมีไหม
ประกันผมอะพี่ส่วนมากมันจะเป็นเกี่ยวกับความเสียหายที่เกี่ยวกับของตัวเองครับพี่เหมือนกับ
อ่าไอ้นู่นฉีกไอ้นี่หลุดอ่าอ่าอ่า
ไอ้นู่นฉีกไอ้นี่ฉีกในกในกรณีที่แบบในตอนที่ส่งให้พี่หรือติดตั้งครับพี่อืมื
อ ม
ยกเว้นแต่อุบัติเหตุอะพี่อันนั้นต้องแบบว่าอาจจะต้องทำประกันที่เกี่ยวกับรถแล้วก็ครอบคลุมไปถึงอะไหล่ด้วยด้วยครับพี่
อ่าอ่าอ่า อ๋อโอเค
อย่าอย่าลืมเน้นไปที่อะไหล่ที่เราเติมเข้าไปด้วยนะครับ
อ่าอ่าโอเคโอเคโอเคได้เดี๋ยวเรารอดูสินค้านะครับว่าตัวปี๊บจะพรีเมียมแค่ไหนแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวพี่เขาจะติดตัว
อืมอืม
rack ก่อนนะฮะ rack rack สำหรับติดปี๊บข้างสองข้างนะครับแล้วก็กล่องหลังสบายละไม่ต้องแบกอะไรแล้วตอนนี้น้ำหนักเพิ่มขึ้นเยอะไหมพี่เบ็ดเสร็จแล้ว รวม rack
ผมว่ามีสักประมาณสิบห้าโลครับพี่
สิบห้าโลอ๋อโอเค
บางทีพี่พี่ยกกันแล้วคิดว่าเบาแล้วก็คิดว่าคิดว่ามันเป็นพลาสติกอะพี่
จริงเหรอโอ้
จริงจนแบบผมก็ตอบยากเนาะจนแบบก็เล่นกันอย่างนี้เลยพี่
อะไร <laughs>
เจาะบ้างอะไรบ้างให้แบบเห็นเห็นกันไปเลยพี่จะได้สบายใจ
อ่าอ่าอา อ๋อ เรื่องน้ำพี่น้ำมันเข้ากันฝนกัน
มีซีลกันน้ำอยู่แล้วครับพี่แต่ว่าเขาเรียกอะไรดีสามสี่ปีเลยพี่สุดวิสัยก็มีแค่สองสามใบเหมือนกัน
อ๋อ อ่าอ่าเข้าใจเพราะว่ามอไซค์มันจอดตากแดดนะพวกยางพวก
ไม่บางทีอ่ะเกี่ยวกับเรื่องเรื่องเรื่อง คิว ซี หรือว่าเรื่องเขาเรียกอะไรพี่บางทีซิลิโคนอ่ะ
อ่าอ่า
มันมันจะอยู่ด้านด้านในขอบนี้พี่ที่เขาทำนะ
อืมอืมอืม
บางทีถ้าไม่ทั่วถึงอ่ะพี่ก็อาจจะมีน้ำแบบซึมเข้าด้านในครับพี่ประมาณนี้ไอ้เรื่องซิลิโคนที่เขาจะเสื่อมหรือว่าขอบยางที่เสื่อมอ่ะพี่นานนานจนแบบ
อ่าอ่าอ่า อืม นานนะ
พี่ๆที่ซื้อผมไปอ่ะสามสี่ปีก็ยังไม่มีอย่างนั้นนะพี่ถ้าน้ำเข้าก็คือเรื่องเรื่องเรื่องที่ซิลิโคนที่มันจะ
เปื่อยแล้วอ่ะ อ่าอื ม
ไม่ครอบคลุมไปถึงอย่างเดียวครับพี่อืม
อืมครับ
ในตอนเริ่มเนี่ยรู้กันเลยครับพี่
โอเค โอเคพี่ ก็การเลือกซื้อปี๊บก็แล้วแต่การใช้งานของแต่ละคนนะฮะแต่ละไซส์แต่ละขนาด
ครับ
แล้วก็ ความชอบชอบสีอะไรรูปลักษณ์แบบไหนนะฮะ นี่นะฮะยึดกับโครงรถไปเลยนะครับ มั่นใจแน่นอน ยึดทั้งหมดกี่จุดพี่ข้างหนึ่ง
ข้างบนนี่จะยึดยึดสามจุดน็อตครับพี่
อ๋อยึดสามจุดเลยนะฮะอ๋อ
ใช่ครับแล้วก็ตัวนี้จะมาเข้ากับพักเท้าครับ
อ๋อมีตรงพักเท้าด้วย
น็อตน็อตแทนที่พักเท้าไปเลยพี่
อืมก็ไว้งานประมาณสี่จุดใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อืม
แล้วตัวหลังเนี่ยจากแหลกข้างมาถึงแหลกบนนะครับ
อือฮึ
จะมีแผ่นเหล็กซึ่งแบบว่าประมาณว่าแบบค้ำเสริมแรงครับพี่
อ๋อครับ ไม่ให้มันโหนมากเกินนะ
อ่าหมายถึงว่าให้ให้พี่แบบว่ามั่นใจตอนแบกอะพี่อืมแบบ
มันช่วยกันซับอ่ะ อืมอืมอืม อืม
แบกมากขึ้นได้ครับ
เพราะว่าบางทีน่าจะไม่ใช่แค่กระเป๋ากล้องอะครับ ที่ต้องฝากไว้ชีวิตผมด้วย เพราะผมต้องนั่งหันหน้าออกมาไง
นั่ง อ๋อ
อ่า
นั่งแบบหันหลังออกอย่างเงี้ยเหรอพี่โอ้โหค่าเสี่ยง
ใช่แล้วก็ถ่าย อืม โอเค ตอนนี้เราก็ ติดแหลก ใกล้เสร็จเรียบร้อยแล้วฮะ เหลือขันน็อตให้เรียบร้อยเท่านั้นนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นของแหลกข้างนะครับ ซ้ายขวา แล้วก็ข้างบนก็จะเป็นถาดสำหรับกองหลังนะครับ นี่ คุมโทนอ่าเมื่อเพิ่งเพิ่งตัดเพิ่งตัดใหม่ๆเลยนะครับ
ตอนนี้จะมีเป็นแบบเรียบอยู่นะครับ
นี่เปิดมา อันนี้จะเป็นปี๊บข้างนะครับ สองใบ นี่ อ่ะความพรีเมียมของอันนี้พี่
ภายใน
present หน่อย
ข้างในนี่ก็จะเป็นเขาเรียกอะไรพี่ แผ่นปูแบบว่าโฟร์
เหมือน
ดี เหรอครับพี่ประมาณนั้นนะไอแบบที่ปูพื้นรถยนต์ใช่ครับเป็นหนังนุ่มๆหนาๆเลยครับพี่
อ่าอ่าอ่า หนังนุ่มๆหน่อยอ่า อ่าหนาอยู่นะหนาอยู่
จะใส่หมวกกันน็อกหรือว่าอะไรเงี้ยพี่สบายๆเลยครับแล้วก็อยากจะดึงออกมา
อ่า เหมือน อ
ซักล้างอะไรเงี้ยพี่ได้เลยครับสบายๆ
ืม อ่าถ้าเลอะถ้าอะไรก็เอาออกมาล้างได้นะฮะ
ใช่ครับมันดันตัวเอง
เออเออเผื่อแบบน้ำใส่น้ำไปแล้วน้ำหกเดี๋ยวเหม็นอับก็เอาออกมาซักได้
ใช่ครับ ใช่ครับประมาณนั้นนะพี่
อ๋อ
แล้วก็กล่องเองครับพอเวลาเราปิด
โอเค
ไม่ล็อกกุญแจครับ
อ่า
กล่องก็จะไม่เปิดเองอยู่แล้วครับพี่รืวมรวมถึงด้านข้างด้วยถ้าเวลาเราคล้องกับแหลกแล้วครับ
อ ม อืม
ปิดล็อกเข้ามาเนี่ย ยังไงก็ไม่หลุดครับพี่กล่องเองต้องกดสลัก
อืม อืม
กดสลักก่อนแล้วก็จะเปิดออกไปได้ครับ
อืม อ๋อโอเค โอเค
ประมาณ
นี่เหมือนกัน อันนี้จะมีซีลกันน้ำอยู่เนาะ
ใช่ครับซีลกันน้ำรอบอยู่แล้วครับพี่ด้านล่องมันอยู่อย่างนี้
อ่านี่ไง อืม
ร่องของกันน้ำ
โอเค ก็กันกันไว้หน่อยก็ยังดี
ครับ
โอเค อันนี้เป็นปี๊บข้างนะคุณผู้ชมสองข้างเหมือนกันเลยเนาะ
ได้ครับ สองข้างเหมือนกันครับพี่
โอเค อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ
เดี๋ยวผมจัดการติดข้างให้ก่อนพี่
โอเคครับ อันนี้เราติดติดตัวล็อกกุญแจเรียบร้อยแล้ว
เนี่ยพี่
นี่อ๋อ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นเพจด้านในนะฮะ เราก็สไลด์ง่ายๆเลย
ใช่ครับ
นี่มีตัวเกี่ยงเป็นยางนะฮะ ก็คือเหมือนกันกันเขาเรียกว่าเหมือนช่วยลดแรงกระแทกได้นิดนึง
ซับเสียงอะไรประมาณนี้พี่
นะมันเป็นอย่างอืม อันนี้ก็ล็อกเรียบร้อย
เนี่ยครับ ถ้าถ้าเกี่ยวล็อกแล้วเนี่ย
แน่น
แน่นพี่แน่นแน่นอน
แล้วเราก็ล็อกกุญแจซะ
ใช่ครับกุญแจมีมีล็อก
โอเค เอ๊ะแต่มันจะติดซ้ายขวาสลับกันก็ได้ใช่ไหมหรือเปล่าวะ
ไม่ได้ครับพี่ไม่ได้ครับไม่ได้ครับอันนี้จะเป็น
ไม่ได้ใช่ไหม
เหมือนกับว่าเปิดได้ฝั่งเดียวครับพี่
อ๋อโอเคโอเคเปิดได้ฝั่งเดียวนะ
ครับ
โอเค
พี่ถึงว่าจะเปิดได้สองฝั่งก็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 เสียบได้ ข้างข้างข้างซ้ายก็คือซ้ายพี่
อ๋อ โอเค
ใช่สลับไม่ได้ทุกครั้งนะพี่ข้างบนข้างล่างข้างๆพี่เกี่ยวทุกครั้งนะพี่
อือฮึ อืม
ไม่เกี่ยวนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่
ร่วง
ร่วง ร่วงแน่นอนแต่ถ้าอย่างเงี้ยลืมล็อกกุญแจพี่ยังไงก็ไม่หลุด
<laughs> ร่วง อ่าอ่า อืมนอกจากเราไปกดมันนะนะ
ใช่ใช่พี่ใช่มันก็มันก็เป็นไปได้
อืมอืมอืม
ยากพี่อืม
โอเค
เนี่ยผมออกทริปพี่ผมก็
อ่าฮะ
ไม่ใส่ไม่มีกุญแจพี่
อ่าฮะเอาก็ไปทั้ง
เมียไม่ร่วงสักทีพี่
อืม <laughs> วางแผนด้วยโอเค
<laughs> ไม่ร่วงสักทีพี่
เฮ้ย ตอนนี้ตอนนี้มันใส่ใส่ของใส่อะไรได้ด้วยเนาะอ่ามีแผ่นกันสะท้อนแถมมาให้นะฮะ
คนนั่งมันก็
อ่าอ่า
ก็ยันอย่างนี้อยู่แล้วอะพี่เอาเอาแค่ประมาณนี้แล้วกันนะพี่นะ
ครับ ใช่เดี๋ยวนี้ผมหาเอาอะไรลองลองตูดแทนจะได้ไม่
ได้ได้ แต่ว่าวันไหนยังไงถ้าพี่อยากจะขยับอ่ะก็แค่น็อตสี่ตัวนะพี่แค่นั้นเลย
ครับ หมายถึงว่าขยับเข้าข้างในอะนะโอเคพี่
ใช่ครับแค่ข้างในหรือข้างนอกได้หมดพี่
อืมอันนี้เราให้พี่เขาขยับให้
ได้
แบบ หลังสุดนะครับเพราะว่าปกติเวลาเราซ้อนถ่ายเนี่ยไอ้อ้วนอ่ะมันจะเป็นคนขี่แล้วผมก็จะซ้อนใช่ไหมถ้าปี๊บเนี่ยอยู่ใกล้อ่ะหลังผมจะกระแทกทั้งทางเลยผมก็เลยให้พี่เขาแบบดันถอยหลังให้สุดไว้ก่อน แต่ว่าไม่น่ามีปัญหาเรื่องหล่นเรื่องอะไรนะพี่นะ
ใช่ครับพี่
โอเคเพราะแหลกค่อนข้างแข็งแรงนะฮะ
นอกนอกจากจะสิ่งที่บอกพี่ จะหล่นก็คือปี๊บหลุด
อ๋อครับ
ปี๊บหลุดก็มาจากการเกี่ยวอะพี่ผมพี่ว่านะพี่อืมถ้าเกี่ยวอะผมคิดว่า
อ่าอ่าอ่าโอเคครับ
ไม่มีทางที่มันจะหลุดใช่ครับ
ไม่น่าลืมอ่าอ่าอ่าโอเคครับ
ไปเหมือนกันครับ
มาแล้วครับปี๊บหลัง ปี๊บหลังพระเอกของงานนะฮะ ปี๊บหลังพระเอกของงานมาแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นขนาดปี๊บที่ใส่กระเป๋ากล้อง ของผมได้นะฮะ
เนี่ยพี่พอเวลาเปิดนะครับ
นี่ นิดนึงใช่ไหม
เบี่ยงนิดเดียวพี่
อ่าอ่า
พี่พี่มาลองพี่
อ่า
พี่มาลองพี่ลองเบี่ยงดู
มันจะเห็นไหมพี่พี่เปิดอันนี้ให้ผมดูก็ได้อ่ะ
โอเคครับ
นี่ นี่มันจะติดนิดนึงเพราะว่าผมเลือกปี๊บใบใหญ่เองนะคุณผู้ชม
นิดนึงพี่ นิดเดียว แต่ว่าพวกอะไรเนี่ยพี่ผมดูแลให้อยู่แล้ว
อ่า อ๋อ
แล้วก็เขาเรียกอะไรไอตัวพลาสติกที่อยู่ตรงเนี้ยพี่
อ่าฮะ
ข้างหลังเนี่ย
อ๋อ
ถึงว่าปี๊บข้างอาจจะไม่มีสายสายล้างเหมือนปี๊บบนอ่ะแต่ที่ผมขายมายังไม่เคยโดนเคลมพี่
ครับ อือหือ อืม นี่ดูข้างในกันนะฮะอ่ามีบุให้เหมือนกันนะครับ
เนี่ยพี่
อืมน่าวางของเฮ้ยพี่แล้วไอ้ที่รองแผ่นหลังอะ
อ๋อให้หมดพี่
เดี๋ยวพี่ติดให้เลยได้ไหม
ใช่ใช่มีให้หมดพี่
อ๋อมีมีนะฮะมีมีมีแผ่นรองหลังด้วย
มีให้หมดพี่
นี่
อย่างที่บอกพี่ถ้าพี่อยากเติมก็มีแค่ไอ้สายยกแหละพี่ที่ที่จะต้องเติมนะ
อ่า ครับ
นอกนั้นก็ไม่ผมให้หมดอยู่แล้ว
อืมสบายสบายฮะคนซ้อนก็สบายนะครับ โอเคประมาณนี้ครับ เราก็ปิดซะ อืม ประมาณนี้ครับคุณผู้ชม ปิดได้ ล็อก แล้วก็เวลาใช้ก็ ไม่ต้องยกกระเป๋าขึ้น นอกจากถึงที่พัก ผมก็เปิดฝากระเป๋ากล้องขึ้นแค่นี้เลยครับ อืม นี่ เรียบร้อยนะฮะ
เรียบร้อย
ที่พิงนะครับ นุ่มนะ นุ่มนุ่มนุ่มมาก นี่มีที่พิงนะ นุ่มอยู่ นี่ นุ่มมากเกินก็ไม่ดี เดี๋ยวหลับ